Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรีวิว ไอ ดี ของ Honkai Star Rail ตอนที่ สี่ นั่นเองนะฮะ มาพบกับ ไอ ดี ของคุณดิวซ่าซูมใน patch หนึ่งจุดสาม ของ Honkai Star Rail ตอนนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามีต้านถึงร่างมังกรด้วย ซึ่ง ไอ ดี หลักของ lakoi ไม่มีนะฮะ มาดูกันดีกว่าว่า ไอ ดี นี้เนี่ยจะปั้นต้านถึงร่างมังกรเนี่ยได้ full ขนาดไหนนะครับ และปาร์ตี้ที่เปิดมาตอนนี้เนี่ยก็เอาเรื่องใช้ได้นะครับ มีโบรเนียโรยชา แล้วก็ซิลเวอร์วูฟด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละตัวเนี่ยปั้นเต็มขนาดไหนแล้วก็เติมเยอะขนาดไหนสำหรับ ไอ ดี นี้นะของคุณดิวซ่าซูมนะนี่คนกันเองนะ <laughs> ให้ดูตรงนี้ก่อนกดผิดหน้าดิวซ่าซูมนี่คนกันเองนะบอกว่าเศร้าใจไม่ได้คราฟแม่ก็เสียใจด้วยนะรอคราฟแม่ rerun มาได้นะครับผมเลเวลบุกเบิกหกสิบเจ็ดก็แปลว่าเล่นตั้งแต่เกมเปิดเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะคนละจึกสามจึกถ้าใครสนใจรีวิวดีของ Honkai Star Rail แบบนี้เนี่ยก็กิจกรรม pop-up เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนะก็จะมีช่องทางเดียวตอนนี้ช่องทางลัดนะก็คือสมัครสมาชิกช่องระดับเกลือเสริมไอโอดีนขึ้นไปนั่นเองนะแล้วก็ inbox เข้ามาในเพจ lakoi Play ได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play ด้วยและสุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของช่อง lakoi Play เอาไว้สักครู่เดียวนะครับขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน เติมเพชร Genshin Impact ง่ายๆ โปรโมชั่นเพียบราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเข้าเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ชำระง่ายได้หลายช่องทางผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน โอ้พระเจ้ารอช้าไม่ได้แล้ว และยังเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย และบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot หรือ Steam รวมถึงบัตรไลฟ์สไตล์เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม โอเค ใครอยากเก็บตั๋วนะรอเปิดต้านถึงต่อหรือว่าเปิดฟู่ฉวนในตู้หน้านะก็สามารถใช้บริการของ Richman Shop ได้เลยนะได้เวลาเข้าเรื่องกันแล้วดีกว่ามาดูกันว่าปั้นยังไงบ้างขอดูตัวนี้ก่อนเลยต้านถึง Imbibitor Lunae นะฮะ attack สามพันสอง crit rate เจ็ดสิบสาม crit rate เจ็ดสิบหกโอ้โห stat น่ารักมากเลยแล้วเป็น light cone ของคาร่าด้วยนะฮะอะไรกันครับเนี่ยเอ้าไม่ได้แลก light cone เฮอร์ต้าช็อปหรอกเหรอก็ใช้นิเทศนะครับเพิ่ม attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าถ้า defeat ศัตรูคือถ้าฆ่าศัตรูได้หรือโดนโจมตีเนี่ยได้เลือดเพิ่มขึ้นมาและ damage เพิ่มด้วยก็โอเคมั้งถ้าโดนตีนะแต่ถ้าไม่โดนตีน่าจะแอบเบานิดนึงไหมผมรู้สึกว่าอันนี้จะไม่ใช่ light cone ที่เป็น top สองของต้านถึงนะผมขอไปแอบดูได้ไหมว่าตอนแรกเฮอร์ต้าช็อปมาหรือยังนะเฮอร์ต้าสโตอ้าวไม่มีเหลือเลยนะโอ้ไม่ค่อยได้เก็บคะแนนตรงนี้เหรอเนี่ยทำไมเล่นมาตั้งแต่เกมเปิดแต่ว่ามันไม่พอเอาวะไปแลกอันอื่นมาหรอ
คือว่าต้องเอาไปแลกตั๋วหมดแล้วอ่ะ <laughs>
ก็ใช้ได้แหละแต่ว่า crit damage น้อยไปหน่อยวะเดี๋ยวมาดู relic กันต่อเทรสนี่อัพมาเยอะมากแล้วแต่ว่าตัวของ ulti ไม่ค่อยอัพนะจริงๆอันนี้ก็เป็น damage ที่ใช้ได้นะแต่ว่าอัพ ulti เป็นอย่างสุดท้ายถูกแล้วนะครับก็คือต้านถึงเนี่ยอัพเอออัพอันนี้ไม่ใช่อันนี้ก่อนนะเป็นเสีย attack ก่อนแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ถูกแล้วแล้วก็ค่อยอัพอันนี้สุดท้ายอ่ะก็ไม่ผิดอะไรแต่จริงๆอันนี้ก็เป็น damage เหมือนกันอัพอัพเพิ่มได้อีกนะเพิ่งสี่เองนะครับแล้วก็ relic เนาะเป็นเซตสี่จินตภาพไปเลยนะครับจริงๆ ไอ ดี นี้เดี๋ยวนะเป็นผมเห็นว่าสองจินตภาพกับสอง Musketeer attack อ่ะก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าออฟรองมันไม่ค่อยดีอ่ะอย่างเนี้ย crit damage เจ็ดสิบหกเอง แปลว่าถ้าเราเปลี่ยนบางชิ้นแล้วเราได้ออฟรองที่มันดีขึ้นได้ก็น่าสนใจนะ อย่างดูพวกเซตเนี่ย เออถุงมือถุงมือ ไอ้เงี้ยเงี้ยถุงมือได้ crit rate ห้า crit rate สิบอย่างเงี้ย ผมว่านี่น่าสนใจอยู่นะ อันนี้ลงไอตัวมี crit rate แล้ว crit rate แล้วตัวนี้โอเคแล้วตัวไม่น่าจะต้องเปลี่ยนรองเท้า attack เปอร์เซ็นต์นะครับ speed สองไหนดูอันอื่นเนี่ยอ่านี่ไง attack เปอร์เซ็นต์โอ้โหอันนี้ดีมากเลยของเซเล่เหรอ speed สี่ crit rate สิบหกอันนี้ก็ได้ crit rate สอง crit rate สิบสองอะไรเงี้ยเออก็ได้เหมือนกัน คือแค่เปลี่ยนมันนะไอตัวออฟรองที่เพิ่มมันก็เยอะกว่าตรงนี้แล้วอะคือไม่ต้องมีเงื่อนไขหรอกก็คือจะแรงกว่าเลยนะคิดว่านะอ่ะลองดูลองดูเพราะน่าจะได้เอาตัวนี้เล่นแน่นอนอ่ะสมมติผมเปลี่ยนนะอ่ะเป็นอย่างนี้ crit damage เพิ่มเป็น เก้าสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่ attack เพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมมาด้วยนะครับน่าจะได้นะเซอร์วอลไม่น่าได้ใช้หรอกมั้งแต่ไอดีนี้ปั้นเซอร์วอลเยอะอยู่นะเมื่อกี้ relic ก็คือเต็มเลยถ้าถ้าเราไม่ไปดึงออกมานะก็เป็นแบบ Musketeer สี่เลย เซอร์วอล ซี หก ด้วยโอ้ อะไรอะซัมโป ซี สาม เซอร์วอล ซี หก แต่ว่าไม่มีแม่อะอุ้ยแปลว่าลึกตู้แม่แน่เลยเสียใจมากๆเลยไอดีนี้นะครับอ่ะขอดูต่อกันนะโบรเนียโอ้โหเดี๋ยวนะอุตส่าห์ปั้นซัมโปรอเวอร์แปดสิบแต่ไม่ได้คาฟก้ามาน่าเสียดายมากเสียใจสุดๆอย่าบอกนะฟาร์มรออ่ะ อย่าบอกนะมีมีอุ้ยฟาร์มรอด้วย อุ้ยฟาร์มรอจริงด้วยโอ้โหเป็นผมผมอกหักนะเนี่ยโอ้ยเจ็ดสิบแปดอันน่ะ จะมาอัพซัมโปหมดก็ใช่เรื่องนะฮะซิลวูฟก็เอามาเยอะแล้วโอ้โหเสียดายจริงเสียดายจริงทุกคนใช่ไหมเสียดายไหม เป็นผมผมยังเสียดายเลยเนี่ยโอ้โหแม่ไม่ออก นี่คือบทเรียนในการฟาร์มเผื่อแล้วตัวไม่ออกน้ำเศร้ามากเลยโบเนีย speed ร้อยยี่สิบแปดนะครับเออ speed ไม่ได้เยอะมาก จริงๆเร่งได้อีกนะไม่รู้ได้ฟาร์มเซตใหม่หรือยังอ่ะดิเซตเนี่ยเซตเซต speed หกเปอร์เซ็นต์เนี่ยเออเป็นตัว crit damage เหรอตัว crit damage มีเซตใหม่ปะเดี๋ยวขอแอบส่อง artifact เยอะๆหน่อยนะเซตใหม่ดูเหมือนจะฟาร์มมันน้อยมาเลยเข้าเข้าใจได้นะเพราะว่าไม่มี blade ไงรองเท้า speed บวกสิบสองนะโอ้มีรองเท้าบวก speed อยู่ที่อยู่ที่หลัวชาโอ้ยโบเนีย ซี หนึ่ง ด้วยว่ะโบเนีย ซี หนึ่ง ด้วยโอเคโบเนียไม่ไม่มีอะไรมากนะไปหลัวชาเลย perfect timing นะฮะ เดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้างมี post off ขัดหนึ่งขัดสองโอเคแล้วก็แช่นี้ถั่วละถึงไอดีนี้ เล่น Forgotten Hall ไม่ง่ายนะเนี่ยต้องใช้นาตาชาฝั่งหนึ่งหลัวชาฝั่งหนึ่งโอเคหลัวชา speed เท่าไหร่นะร้อยสี่สาม ผมว่าให้หลัวชาช้าลงมาแล้วไปให้โบเนียเร็วขึ้นดีไหม น่าจะมีประโยชน์โดยรวมมากกว่าปะ คือหลัวชาผมว่าร้อยสามสี่ก็ได้นะผมว่าเปลี่ยนสลับรองเท้ากับกับโบเนียได้ปะเออเมื่อกี้โบเนียใส่เซตไหนอยู่วะใส่เซตนอกเซตจินตภาพอยู่จริงๆปรับ relic ได้พอสมควรเลยเนี่ยไอดีนี้เออเดี๋ยวขอดูให้ครบก่อนแล้วกันเอออ่ะโบเนียดูไปแล้วเนาะโบเนียผมโอเคหมดแหละแค่ speed มันไม่รู้น้อยไปหน่อยหรือเปล่าแต่ผมว่าถ้าร้อยสามสี่ขั้นต่ำมันโอเคไงถ้าลง Forgotten Hall อย่างน้อยน่าจะคือมาตรฐานคือร้อยสามสี่ทุกตัวเนาะอาจจะยกเว้นอย่างเงี้ยตัวพันเนี่ยที่แบบเออช้าๆหน่อยก็ไม่เป็นไรเน้นตีหนักๆตัวเดียวได้หรอมั้งที่เหลือเนี่ยร้อยสามสี่ได้หมดนะครับเออซิลเวอร์วูฟร้อยสี่เอ็ด ซิลวูฟโอเคนะใส่เซตสี่เบรกแล้วได้ speed ร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยโอเคมากเลย แต่ว่าไอเซตตรงกลางเนี่ยผมว่าน่าจะเปลี่ยนว่ะเซตตรงกลางมันเซต effect hit rate อะแต่ effect hit rate เขาล้นแล้วอะเนี่ยเขาร้อยร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอะผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นเซตเบรกนะถ้าเปลี่ยนเป็นเซตเบรกได้จะดีมากเลยแล้ว speed มันดูเยอะอยู่แล้วอะเดี๋ยวนะอันนี้เชือก speed สี่ โอ้ยชิลเลยอย่างเงี้ยเพราะต่อให้ถอดเชือกออกอะ speed ยังเยอะกว่าร้อยสี่สิบห้าอยู่ดีเอ้าไม่นี่หว่าทำไมผมเห็น speed เยอะกว่าร้อยสี่สิบห้า แต่ต้องหา speed นิดนึงแต่ถ้าได้ speed เติมมาที่ลูกแก้วสักอีกสอง roll อะ แล้วไปไปเล่นเซตเบรกได้นี่จะดีมากเลยแต่ไอดีนี่เหมือนไม่เคยฟาร์มเซตเบรกเลยวะ อ่ะไม่เป็นไรนะไว้ไว้เป็นอนาคตแล้วกันคือซิลเวอร์วูฟแบบผมว่าถ้าเกิดทำ speed ถึงร้อยสี่สิบห้าได้หรือไม่ต้องถึงก็ได้นะแต่ได้มัน break effect ไปเลยอ่ะก็จะโหดมากจริงๆตอนนี้ก็ไม่ได้แย่หรอกตอนนี้ก็โอเคแต่ว่า effect hit rate อันเนี้ยมันไม่ได้มีประโยชน์ไงเพราะมันมันล้นแล้วอะซิลเวอร์วูฟเนี่ยมันล้นไปเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยล้นไปแล้วนะครับอ่ะเซเล่นะวีเซเล่อัพอันนี้น้อยมากเลยว่ะเพิ่งได้มาเหรอผมว่าดีนี้การบ้านคือต้องฟาร์มฟาร์มของเซเล่หรือเปล่า เพราะดูแล้วตัว damage มีแค่สองตัวมีตั้นถึงกับเซเล่แค่นี้เอง ตัวหลักอะ ไม่มีแล้วแล้วที่เหลือเป็นตัวสี่ดาวแล้วถ้าเป็นตัวห้าดาวสาย damage มีแค่สองตัวนี้แหละนะครับแต่ว่าเซเล่ดูปั้นมาน้อยยังไงชอบกลชอบกลนะเอ่อ artifact quantum มีเยอะมากแต่ว่า เฮ้ยก็พอได้นี่เนี่ยพอมีอยู่ crit rate อะมีเสื้อ crit rate อยู่เดี๋ยวก็ลองลองอัพเสื้อ crit rate ลงมาว่าอันไหนจะลง crit damage นะครับแล้วก็รองเท้าก็เป็นจริงๆอะผมว่าเอารองเท้าเซเล่ไปให้ตั้นหึงก็ได้เพราะ crit damage สิบหกเนี่ย แล้วก็ตัวเองก็เปลี่ยนไปใส่แบบเนี้ยไปพังๆก่อน แล้วก็ค่อยฟาร์มเพิ่มก็ได้นะครับน่าจะ value ดีกว่าแต่เซเล่นี่แบบอืม speed ก็ไม่ผ่านร้อยยี่สิบด้วยอืมยังไงล่ะเนี่ยเออ ต้องปรับพอนิดนึงนิดนึงนะผมว่าเซเล่ต้องปรับนิดนึงถ้าจะเอามาช่วยแบกเออซัมโป แต่ซัมโปมันเก่งจัดเลยว่ะโอ้โหเสียดายมากเลยไม่มีแม่มาเนอะถ้ามีแม่มานิตี้นี่แบบโหดโหดมากเลย กราฟก้าซัมโปเซลวูฟอะไรเงี้ยโหดมาก มีอยู่โครงปั้นเต็มด้วยอ่ะ อีหกปะเนี่ยอยู่โครง อี สอง ปั้นเต็มอันนี้ไม่แน่ใจว่าปั้นมาอวยต้านถึงหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมเห็นข้อมูลมามันไม่ได้ support กันดีขนาดนั้นนะถ้า ถ้าไม่ใช่ E อี หก มันเปลืองแต้ม skill อะดิถูกไหมผมว่าผมเข้าใจถูกแหละไม่น่าได้ใช้ด้วยซ้ำนะถ้าเป็นผมผมก็อาจจะไม่ใช้นะดูเหมือนมันใช้ยากแล้วก็เปลืองแต้ม skill ด้วยดูไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับเทียบกับเพล่าอะไรเงี้ยเพล่าก็อ่ามีอยู่โอเค โอ้เพล่า ซี หก เลยเหรอเฮ้ยเพล่า ซี หก เลยว่ะเออเอาเรื่องเว้ยเนี่ยเพล่าอย่างเงี้ยน่าน่าจะได้ใช้แต่ว่าโอ้ยหลายคนอันนี้ไม่ค่อยดีดิเพล่าอาจจะเปลี่ยนไปใช้ อันนี้นะอันนี้น่าจะดีกว่าสำหรับสำหรับเพล่านะแต่ว่าไม่เป็นไรอัพอัพมาแล้วอัพมาแล้วใช้ไปก่อนเอออ่ะทีนี้เดี๋ยวย้อนมาดูอ่าซัมโปซัมโปเล่นสายไหนเนี่ยสายแทบเปอร์เซ็นต์ปกตินะไม่ได้เล่นสายเบรกนะ speed ร้อยสิบสามแอบช้านิดนึงนะ แอบช้านิดนึงเพราะเป็นรองเท้า Attack เปอร์เซ็นต์เออเซอร์วอลเซอร์วอลนี่ก็น่าจะเก่งอยู่เซอร์วอล ซี หก แต่ผมไม่ค่อยชอบเพราะมันบางมากเลย เล่นชั้นสิบตายตลอดนะฮะ ต้องมีตัวช่วยแหละอ่ามีนี่โอ้แลนโดชอยส์มีไรคนดีนะ อยู่ที่นักเดินทาง แล้วจะผ่าถืออะไรอะจะผ่าถือเบวันเหรอ จริงๆ น่าจะสลับกันนะ ผมว่าอันนี้เหมาะกับเจอผ่านมากกว่า คือคือ Trailblazer เนี่ยเขามีไอตัว skill ดึงอยู่แล้วอะก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้อันนี้ แต่ว่าจะผ่านไม่มี skill ดึง ถ้ามีอันเนี้ยมันจะโดนมอนตีเยอะขึ้นก็มีประโยชน์ มีจะผ่านด้วยแต่ว่า relic ยังมั่วเซตอยู่เข้าใจได้ defense สองพันห้าโอเค นี่ลูกแก้ว defense ปะโอเค ตัว defense ปะโอเค ก็โอเคนะรองเท้า speed แต่ speed ร้อยสิบห้าเพราะยังอัพไม่เต็มนาตาชานี่ตัวสำคัญเลย ตัวสำคัญเลย เออพรสวรรค์ยังอัพมาไม่เยอะนะเนี่ย ไอตัวเทรสนะ ส่วน relic ก็พอได้ relic บวกสิบสองหมดแล้วนะ ถือว่าโอเคเป็นเซตสี่ฮิวแต่ถ้าเกิด ไอ ดี ไปไกลกว่านี้เนี่ยก็แนะนำว่าเปลี่ยนเป็น speed ให้มันขึ้น ร้อยสามสิบสี่ คือพยายามให้พวกเนี้ยพวกตัว sup ๆพวกเนี้ย ขึ้น ร้อยสามสิบสี่ ให้หมดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเป้าหมายแรก ถ้าถ้าผมเป็นเจ้าของ ไอ ดี นี้นะ เอาจริงๆเจอผ่านก็ก็เร็วๆก็ดีนะ จะได้เก็บพลังงานใช่ปะก็น่าจะมีประโยชน์เหมือนกัน มีทิงอยู่ด้วยทำไมมันดูเวลมันเยอะหลายตัวเลย ปั้นเยอะ ปั้นเยอะมากเลยอะใช้สมุดเวลเยอะเนี่ย ทิงหยุนเหรอ มีแดนแดนแดนขัดสองว้าวโอเคนะเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ของดีเลยของดีเลย มาเซเทียโอ้ทิงหยุน stat ดีมากเลยอะ เอาแต่ไม่มีเชือกรีพลังงานแล้วเนี่ยอ้าวอ้าวไม่ได้สิใช้เชือก attack ไม่ได้สิทิงหยุนก็ต้องเป็นเชือกรีพลังงานเหมือนกันเออผมเข้าใจนะเพราะทุกวันนี้ผมมีเชือกอันเนี้ยเชือกอันเนี้ยเซตเนี่ยรีพลังงานผมมีอันเดียวทั้งไอดีมีอันเดียวทุกวันนี้ผมยังใช้สีม่วงอยู่เลย อันนี้หายากสุดแล้ว ก็ไม่เป็นไรหาไปก่อนนะครับได้สีม่วงรีพลังงานมาเก็บไว้หน่อยนะครับมันมันต้องใช้นะไอดีนี้ผมดูแล้วน่าจะยังเคลียร์ดาวเต็มไม่ไหวว่ะเดี๋ยวนะขอดูสถานะก่อนเคลียร์ได้เท่าไหร่เดี๋ยวเคลียร์ให้เพิ่มอีกห้องแล้วกันโอ้นี่ไงอุ้ยถึงชั้นสิบนี่ก็เกินคาดแล้วแต่ได้ดาวเดียวนะโอ้สิบได้สองดาวเลยเหรอโอ้เหลือหก cycle เข้าใจได้ แต่ชั้นเก้าก็ได้สองดาวเหมือนกันเออเรามาลองเล่นชั้นไหนดีเนี่ยลองเล่นชั้นเก้าดูอีกรอบแล้วกันเนาะเออชั้นที่ง่ายกว่า <laughs> ลองชั้นที่ง่ายกว่า ชั้นเก้าเนี่ยยังไงก็ต้องใช้เซอร์วอลเนาะเซอร์วอลซิลเวอร์วูฟเหรออ่ะสมมติด้านบนอย่างนี้เอาตัวกันตายไปสองตัวแต่ด้านบนเนี่ย damage ช้ามากไม่ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงดาวดาวไม่เต็มเพราะว่า ถ้าใส่อย่างเงี้ยมีแค่เซอร์วอลตัวเดียวเนี่ยชาติเศษมอนก็ไม่ตาย <laughs> ข้างล่างน่าจะเป็น ตันถึงซัมโปแต่ซัมโปก็ดึงแต้ม skill นะ ยากจังเออหรือต้องเป็นเซเล่วะแต่ผมเดาว่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะไม่ไหวอะไรโดนมอนกระแทกหน้ารัวๆแน่นอนเบรกไม่ทันคือจากประสบการณ์ห้องอย่างเงี้ยต้องเป็นตัวไฟฟ้าหมู่เท่านั้นอะแบบต้องต้องมีเซอร์วอลอะเอานั้นในทางไปกันตายน่าจะได้อยู่ประมาณนี้ดูมีภาพกว่าเมื่อกี้แต่ว่าต้องเอาเซอร์วูฟออกแล้วเอาเซอร์วูฟไปข้างล่างแทนกับไม่เจผ่านก็โบเนียมันจะแทงไหวไหมเนี่ยหรือว่าชาฮิวเตอร์โบเนียก็ได้นะโบเนียแค่ขอ debuff ได้นะแล้วเดี๋ยวบริหารแต้ม skill เอาน่าจะได้อยู่เดี๋ยวนะผมขอดูพวกรองเท้าก่อนเพราะว่าเราขโมยเราขโมยรองเท้าไปเลยเราต้องเปลี่ยนกลับก่อนนะเนี่ยต้องเปลี่ยนกลับก่อนเออเซอร์วอลจะได้เก่งหน่อยโอ้ยแต่ speed ร้อยสิบสี่เหรอ มีแอสตาป่ะวะไอดีนี้น่าใช้แอสตามากเลยเพราะว่า speed ช้ามากนะจริงผมว่าห้องเก้าห้องสิบเนี่ยถ้ามีแอสตาน่าช่วยได้เยอะเลยอะถ้าเป็นผมผมจะใช้ Matching Cox กับแอสตาแบบรีพลังงานจัดเต็มนะผมใช้ในดีตัวเองแบบสะดวกมากดีมากอันนี้ทำให้ผมผ่านสิบเต็มได้เหมือนกันก็คือแอสตากด E ประมาณสักไม่เกินสองครั้งกว่าพลังงานกลับมาเลยกด burst ได้รัว ultimate อะได้รัวมากๆแล้วก็ต้องมีเชือกรีพลังงาน <coughs> โอ้ยเชือกรีพลังงานสักหน่อยนะแต่ต้องฟาร์มเพิ่มนิดนึง ไม่น่าผ่านแต่ลองดูลองดู ให้การบ้านไปเยอะเลยไอดีนี้ <laughs> การบ้านเต็มไปหมดโอ้โหแล้วยิ่งเป็น buff ไอหมูเนี่ย
前方に敵がいるわね。
ไม่ไม่ผ่านแน่นอนโอ้โหทรมาน
Meanwhile.
อุ้ยยากเกินว่ะไอดีนี้ทรหดมากเลยอ่ะผมว่าไปปั้นเพิ่มก่อนไหม <laughs> ไปปั้นตัวเพิ่มก่อนดีกว่านะแต่จริงถ้าได้ถ้าได้คุณแม่มานั้นน่าจะเคลียร์ได้เลยแหละไอห้องบนเนี่ยแต่ว่าอบิสรอบนี้ห้องบนต้านหึงก็ช่วยไม่ได้ไงผมว่าให้เขาไปเล่นไปปั้นก่อนเถอะ <laughs> เราว่ามันมันฝืนไปหน่อยอะฝืนไปหน่อยแต่เฮ้ยยี่สิบแปดดาวเต็มสามสิบคือดีมากแล้ว ดีมากแล้วแบบจะเอาอะไรอีกมากกว่านี้ใช่ปะแบบครบครบเยอะแล้วอะ
เอาก่อยไม่ได้เล่นด้านเหินให้ดูเลยเนี่ยมา เดี๋ยวไปเล่นให้เลยอัปเดตด้านเหินผมนิดนึงนะก็ตอนนี้ เปลี่ยน relic เรียบร้อยแล้วนี่เป็นถุงมือ damage คีรองเท้า attack damage คีแบบบึ้มบึ้มก็นั่นแหละไปจิกจากเซเล่วะเซเล่ตอนนี้ก็ใช้เซตควอนตัมเรียบร้อยแล้วอ่านี่ด้านเหิน stat เจ็ดสองร้อยสามเรามาดู damage กันดีกว่าไปเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผม skip ห้องแรกเลยแล้วกัน จะได้ไปดูด้านเหินไวๆมาถึงห้องล่างละ buff ให้เต็มใส่ให้สุด
魚水。
มาวัดความแรงตอนนี้ ยังไม่แรงเท่าไหร่ ยังไม่ได้ buff เว้ยเว้ยเว้ย
構わ
我に力を。我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために打ち崩せ。
戦輪は権限し、総理、世を注が。
มาโอ้ option ตับตับตับ แสนห้า แสนห้าแบบ อิ่ม
まだ立ち上がりますか。
เอาดึงมาอีกรอบ
この地下天候さあ、飲む。
ห้องล่างนี่สบาย แต่เดี๋ยวผมมีไม้ตาโลกเท้าลายละ <laughs> ชิหาละ
緊張は不要だ。
โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย <laughs> โอเคพอแค่นี้แหละมามามาให้ดู damage ใหม่เฉยแรงแรงใช้ได้เลยแสนห้าแต่แต่ไม่ไหวละ ตอนลงห้องเก้าผมล่อไปสองชั่วโมงอะพอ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 โอเคให้ดูเป็นตัวอย่างแค่นี้พอไปละ
โดยสรุปสำหรับ ไอ ดี ของคุณดิวซ่าซูมนั่นก็คือตัวละครที่ยังขาดอยู่คือตัวสาย damage เนาะตัวสาย support เนี่ยก็คิดว่าเยอะแล้วนะโบรเนียหลัวชาซิลเวอร์วูฟ ต่างๆนะมีปั้นไอ้นักเดินทางไว้มีมีเจี๊ยบผ่านเนี่ยเป็นตัวที่ดีมากก็คือจิงหลัวชากับเจี๊ยบผ่านเนี่ยก็คือเหมือนแบ่งห้องคนละฝั่งเนี่ยก็คือกันตายได้เลยนาชาเป็นตัวสำรองได้อีกตัวหนึ่ง ตัวที่แนะนำให้หาเพิ่มคือตัว damage จริงๆถ้าได้คาฟก้ามาจะ perfect มากห้องเมื่อกี้อาจจะเคลียร์ได้เลยเพราะมีซัมโปรออยู่แล้วมีแบบ เซอร์วอลรออยู่แล้วอะไรเงี้ยนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะตัว damage ต่อไปที่กำลังจะเข้ามาในเกมนี้เนี่ยก็อาจจะอีกนานนิดนึงเพราะตู้หน้าก็ไม่ใช่ถูกไหมแต่ต้องข้าม patch ไปเลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็อยากให้ปั้นเพิ่มเติมไปก่อนได้ก็เป็นช่วง downtime ที่ดีนะก็เป็นผมผมก็จะโฟกัสเซเล่ก่อนตัวแรกเนื่องจากเป็นตัว damage ตัวที่สองของ ไอ ดี ที่เป็นดูแล้วเนี่ยเป็น ดี พี เอส ได้แบบจริงๆนะตัวอื่นแทบไม่มีเลยนะเพราะฉะนั้นก็เอาตัวนี้ก่อนเอา Artifact แบบอ่าหาสีควอนตัมตรงกลางเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นตัว Space Sealing Station นะมันจะแรงกว่านะมันจะแรงกว่าตัวที่มันอันนี้มันทำให้แค่แค่ ulti แรงขึ้นไง แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะเป็น attack เปอร์เซ็นต์เพิ่มเลยหรือถ้าถ้ามีอันนี้ก็ใช้อันนี้ได้ ถ้ามีเซตใหม่เนี่ย แต่เซตใหม่เนี่ยมันมีเงื่อนไขไงต้องทำ crit rate ถึงเจ็ดสิบผมว่ามันมันยุ่งยากไปอ่ะเอา Space Sealing ดีกว่าใช้ง่ายกว่าแค่ทำ speed ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเซเล่ตัวแรกนะสำหรับผมแล้วก็ ตัวที่สองเหรอ ตัวที่สองอาจจะเป็น เดี๋ยวนะผมผมจะลำดับให้ว่าจะจะเอาตัวไหนก่อนนะ เอออันนี้อันนี้โอเคแล้วอันนี้อันนี้ปล่อยไปก่อนอันนี้ปล่อยไปก่อนโอเคแล้ว เออโอเคแล้วเป็นเซเล่ตัวแรกใช่ไหมอาจจะเป็นแอสตาฮะแอสตาจริงๆแนะนำเมชิ่งค็อกนะ อาจจะแค่อัพเมชิ่งค็อกขึ้นมาก็จะได้แอสตามาใช้จริงๆถ้าเซเล่เต็มกว่านี้หน่อยแล้วมีแอสตาด้วยห้องเมื่อกี้อาจจะเคลียร์ได้แต่ห้องเมื่อกี้ยากจริงยากจริงเพราะว่าถ้าต้องเอานาตาชาเข้าไปได้แหละถ้าแรงกว่านั้นหน่อยอะเซอร์วอลโอ้แต่เซอร์วอลคือไปสุดแล้วว่ะเซอร์วอลก็ถือว่าสวยนะเอ้ยแต่อุ้ยนี่เอาเพิ่มได้นี่เพิ่งสี่เอง อันนี้เอาเพิ่มได้ก็อาจจะลองอัพเฟสเพิ่มแล้วก็ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน relic เซเล่แล้วก็อัพตรงนี้เพิ่มแล้วไปลองห้องเมื่อกี้อีกทีหนึ่งไอชั้นเก้าอ่ะอาจจะได้ดาวเต็มได้เพราะว่าด้านถึงจะช่วยทำเวลาห้องหลังให้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดมันนานเกินไปก็ไม่ต้องฝืนก็ได้นะค่อยๆเล่นไปดีกว่านะ ก็ไม่ต้องไปฝืนตัวเองขนาดนั้นนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ ไอ ดี นี้ speed นะทุกตัวเพิ่มได้หมด speed จริงๆปรับ relic ได้แทบทุกตัวเลย speed เพิ่มได้หมดเลยนะครับเนี่ยร้อยสิบสี่นี่ก็น้อยไปหน่อย ไอ้ตรงกลางเนี่ยไอ้ตัวเซิร์ฟเวอร์ก็ควรจะเป็น Space Ceiling ถูกไหม จะได้ Attack เปอร์เซ็นต์เยอะๆนะเนี่ยเนี่ยเซตเนี่ยใช้ได้หลายตัวมากเนี่ยเนี่ยมีอยู่มี damage ไฟฟ้าอยู่นะ เซิร์ฟปั้นเป็นสายคีไปเลยก็ได้นะ จริงๆแต่อัตราคีดีอยู่แล้วนะ ขาดแค่ speed ก็ประมาณนี้สำหรับรีวิวไอดีของคุณดิวซ่าซูมนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนและเจ้าของไอดีเนี่ยจะได้อะไรกลับไป <laughs> บ้างไม่มากก็น้อยนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่สนใจรีวิวไอดีแบบนี้เนี่ยก็มีพูดวิธีไปแล้วในช่วงก่อนหน้านี้นะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของ Honkai Star Rail นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายวู้